รถสวยเข้ามานะครับ Altis 1.6 รุ่น eCNG ปี 13 ป้ายแดง 700,000 กว่าบาท วันนี้ขายเพียงนะครับ 239,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทนะ คันนี้รีวิวให้ละเอียดเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ เหมือนกับมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับ ซอกมุมต่างๆ สปอตเม็ดอาร์คคมๆ ชัดๆ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ครบๆแบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ Altis CNG เดิมแท้โรงงานเนี่ยข้อดีของเขานะอีกหนึ่งจุดนะครับ คือตรงนี้นะครับ เติมก๊าซจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเปิดฝาหน้าแบบติดเองนะ CNG มาตรฐานเดิมแท้เช็คให้แล้ว ใครกำลังสนใจลดราคาประหยัด 239,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 แนะนำคันนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมพามาชมกับรถที่สวยคุ้มอันดับต้นๆในบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น eCNG ปี 2013 เลขไมล์แค่แสนนิดๆนะ ประมาณสัก130,000 140,000นะครับ ใครกำลังสนใจนะครับ รถที่เอาไว้ใช้ก่อนรถไฟฟ้ามาเต็มระบบนะครับ แนะนำคันนี้เลย 239,000 บาท ฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อน 4,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทนะครับ ใครกำลังสนใจนะครับ รถที่เอาไปใช้งานก่อนที่จะรถไฟฟ้ามาเต็มระบบนะครับ แล้วก็ใช้งานได้มาที่มันสะดวกกว่านี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยสะดวกนะครับ ต้องพึ่งรถสไลด์กันบ่อยนะครับ แบต มันบอกวิ่งได้ 400 นะ วิ่งจริงนะครับ ประมาณ 200-300 นะครับ ก็ เอาคันนี้ไปใช้ก่อนนะครับ อีกสัก 4-5 ปีค่อยใช้รถไฟฟ้านะ ผมมองว่าตอนนั้นจะสะดวกกว่านะครับ คันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น eCNG 239,000 นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ จะขับน้ำมันหรือขับ CNG ก็ได้ สีขาวหายากนะครับ ประหยัดน้ำมัน ประหยัดเงินในกระเป๋า ประหยัดก๊าซนะครับ อ่ะ เรามาดูด้านหน้านะครับ เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วได้เป็นปี 13 นะครับ นี่กระจังหน้า 2 เส้นแบบนี้จะเป็นปี 13 นะ แล้วก็มีแถบโครเมียมนะครับ ตัวไฟนะจะเป็นไฟตาเหี่ยวแบบนี้ สวยๆเลยนะครับโคมไฟ multi-reflector มีไฟเลี้ยวในตัว กันชนหน้าสีขาวขาวแบบนี้ ทะเบียนจะไม่ง่าย 7054 นะครับ ใครกำลังมองหารถ ราคาถูกนะครับ รถบ้านราคาถูกแนะนำคันนี้เลย นี่ด้านข้างนะครับ สวย คันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้ว และใครสนใจคันนี้นะครับ ผมนะครับ ติดกล้องหน้ากล้องหลังให้แล้วด้วยนะ ติดกล้องหน้ากล้องหลังให้แล้ว จริงๆ คันนี้มันเป็นรถหลุดจองนะครับ ลูกค้าเขาจองมานะแต่จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะ ต้องใช้เงินดาวน์มาละ6-7 หมื่นนะครับ เป็นเรื่องของภาระลูกค้าเขาเยอะนะ ก็เลยหลุดจองมานะครับ ก็ติดกล้องให้แล้วนะครับ ก็ ใช้ไปเลยนะครับ ติดฟิล์มให้แล้ว ติดกล้องให้แล้วนะครับฝากระโปรงหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่นะครับ ตัวล้อนะได้ล้อ 16 นิ้วนะครับ ได้ยางนะครับของดีโซนนะครับ มีดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อแล้วด้วยนะ ใครกำลังสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะ 065-951-3374 นะครับ เดี๋ยวเช็คปียางให้ดีกว่า อันนี้ได้ยางปี 18 นะครับยางปลายปี 18 นะครับอ่ะกระจกพับข้างได้เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับสามเหลี่ยมคมนะของตัวรถสวยงามนะครับนี่นะครับเก็บงานให้หมดแล้วนะรถถ้าสีสวยขนาดนี้นะแล้วบอกว่าไม่เก็บงานนี่โกหกนะครับรถปีมันลึกนะครับ เราก็เก็บงานให้ แต่เรารับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับนี่มาดูไฟท้ายนะ ไฟท้าย LED สวยๆแบบนี้นะครับด้านท้ายคิ้วโครเมียมนะมีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับ มีนี่สัญลักษณ์ CNG นะครับ 1.6 รุ่น E ให้แล้วนะด้านหลังสวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้เอาไปใช้ต่อบอกเลยว่าคุ้มนะครับ 239,000 บาท ป้ายแดง 700,000 กว่าบาทนะครับ ป้ายแดงประมาณ 740,000นะครับ อันนี้ก็สวยสมบูรณ์ มาดูbody ฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับ นี่ครับโป่งซุ้มล้อนะครับ ด้านข้างประตูสวยๆแบบนี้นะใครกำลังมองหานะครับ Altis CNG สีขาวสักคันนะ แนะนำคันนี้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์ ครบคุ้มจบนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับ ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วด้วยนะ ฟิล์มเพิ่งลงใหม่เลย มาไปดูภายใน สเปคเดิมๆจะเป็นเบาะผ้าแต่คันนี้หุ้มเบาะหนังให้แล้วนะ สี two-tone นะเบาะหนังสี two-tone นะ สีอ่อนนะแล้วก็เป็นสีเทาเข้มแบบนี้นะครับ สวยสมบูรณ์เลยนะครับกระจกพับข้างก็เป็นไฟฟ้าออโต้ด้านคนขับนะ ที่วางแก้วน้ำใหญ่ๆ จุกๆนะมีระบบก๊าซ CNG นะครับให้ครบแล้วนะครับ อันนี้เป็น CNG เดิมโรงงานนะ ไม่ใช่ CNG ที่ติดเอง ภายในเลขไมล์140,000นะครับไมล์แสนกลางๆนะครับ140,000นะไมล์140,000วิทยุนี่เพลงดัง นะครับ ดังมากด้วยนะครับ นี่ครับเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นแอร์แบบหมุนมือนะครับ ใช้งานง่ายๆทนๆนะใช้งานยาวๆไปเลยโอ้วันนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่นะครับ ก็มีบันทึกบอกเอาไว้แล้วนะครับนี่ครับมีต่อกล้องไว้แล้วนะครับสำหรับ power outlet นะครับ AUX มีนะครับเกียร์นะครับเกียร์ CVT นะครับเป็นได้เป็นเกียร์ CVT มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ ใครสนใจนะครับรถราคาประหยัดนี่มีครับกล้องมองหลังนะครับ กล้องหน้ากล้องบันทึกหน้าให้ครบๆแล้วติดมาให้นะครับ ก็รุ่นนี้เอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับ ตัวหน้าแบนเก๊บนล่างนะครับ เป็นรุ่นเดียวเลยที่มีเก๊บนล่างของ Altis นะครับ ด้านบนคอนโซลสะอาดสะอ้านนะครับ ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วนี่ฟิล์มใหม่ๆนะครับสัญลักษณ์โลโก้ฟิล์มอยู่ตรงนี้นะสนใจก็ติดต่อผมได้นะ 0659513374 เบาะหนังหุ้มให้แล้วนะครับเบาะหนังหุ้มให้แล้วนะครับ สวยน่าใช้แบบนี้นะครับ239,000 บาทไม่อยากให้พลาดกันนะสนใจก็ติดต่อได้ นะครับ มาดูภายในทางด้านหลังกันบ้างครับนี่เพิ่งติดฟิล์มนะครับ ยังไม่ได้เอาออกเลยนะสำหรับตัวคั่นนะครับ ด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับ มี belt ให้ 3 จุดนะนั่งสบายๆนะครับAltis นะครับ CNG นะครับ 1.6 รุ่น E พิสูจน์มาแล้วโดย Taxi Thailand นะครับ วิ่งกันจนไมล์กลับเป็นล้านโลก็สบายๆ อันนี้ไมล์แค่140,000ผมมองว่าใช้ต่อได้อีกคุ้มๆยาวๆนะก็นั่งสบายหลังคาโปร่งๆนะครับ เครื่องยนต์Dual VVTi อื่นๆถึกๆ ทนๆนะครับใช้งานต่อได้ยาวนานแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวผมนะครับพาไป รับชมนะครับทางด้านหลังกันบ้าง ไปดูโครงสร้างทางด้านหลังกันนะครับ รุ่นนี้นะยังไม่มีตัวสวิตช์เปิดจากทางด้านหลังนะครับ ต้องมาเปิดข้างหน้าแบบนี้เลย มาดูทางด้านหลังกันครับ นี่นะครับเราเช็คกันก่อนเลยนะครับตัวฝากระโปรงว่าแท้ไม่แท้นะครับนี่ตาโตโยต้านะครับอยู่ครบๆโอ้มันไม่ตัดแสงครับขออภัยนี่ตาโตโยต้าอยู่ครบๆนะครับก็หัวน็อตนะครับแน่นอนนะมีรอยแกะบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแกะทำสีนะครับแต่ว่าโครงสร้างใช้เป็นของเดิมนะครับคือพวกเนี้ยสีขาวใช้นานๆสีมันจะหมองเราต้องแกะเก็บสีอยู่แล้วนะครับแต่เราเน้นรถมือสองเนี่ยให้ดูโครงสร้างหลักนะถ้าเป็นปีลึกถ้าเป็นปีใหม่ๆนะให้ดูสีเนี่ยครับน็อตห้ามแกะแต่นี้มันปีมันลึกนะครับรถประมาณ10 ปีนะครับรถปี 13 นะก็ดูแค่โครงสร้างหลักนะครับก็พอแล้วนะครับก็สวยสมบูรณ์แล้วนะอย่างคันนี้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะไฟท้ายแท้เดิมแสดงว่าไม่เคยโดนกระแทกหลังมานะครับ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับโครงสร้างหลักเดิมๆนะครับอันนี้เป็นก๊าซ CNG นะเป็นตัวปิดก๊าซ CNG เอาไว้นะครับ นี่ไฟท้ายฝั่งนี้ก็แท้เดิมนะครับใครสนใจเอาติดสักคันนะครับติดต่อผมได้นะครับ 0659513374 นะครับ มาเดี๋ยวพาดูโครงสร้างหลักนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมๆของตัวรถด้านข้างกันดีกว่า มาดูครับน็อตซอกประตู เดิมๆคมๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับทางด้านบนและด้านล่างนะครับสติ๊กเกอร์เติมลมอยู่ครบๆเดี๋ยวดึงด้านข้างดูดีกว่า นี่สปอตเม็ดอาร์คนะครับชัดๆแบบนี้นะครับ สีขาวเนี่ยจริงๆมันจะเห็นยากนะแต่คันนี้ผมมองว่ามันเห็นชัดเหมือนกันนะก็สวยเดิมนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับตามมาตรฐานเพชรยนต์ นะครับก็คันรถมือสองคุณภาพเกรด A ราคาประหยัดเบาๆแบบนี้ให้พี่ๆนะครับรับชมกันทุกๆวันนะครับนี่สปอตเมนอาร์นะครับชัดๆแบบนี้คมๆแบบนี้นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนนะสนใจนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแบนนะครับหรือ Vios นะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับดูช่องผมโทรหาผมนะครับ 0659513374 นี่สปอตเมนอาร์นะครับคมๆชัดๆแบบนี้ อันนี้มีต่อสายกล้องไว้นะครับกล้องหลัง สปอตเมนอาร์ชัดๆแบบนี้เลย ฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับต้องดูน็อตซอกประตูด้วยนะนี่น็อตซอกประตูครับน็อตซอกประตูบนล่าง น็อตซอกประตูบนล่างนะครับแล้วก็แผ่นเพลทนะรถปี 13 นะครับเดือนมีนานะ นี่ครับสปอตเมนอาร์โคตรชัดนะครับสวยเดิมโครงสร้างเดิม 200,000 กว่าบาทครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคันนี้นะไปใช้ก่อนนะรอรถไฟฟ้ามาเต็มระบบนะครับค่อยใช้รถไฟฟ้านะครับคันนี้สวยสมบูรณ์มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับโครงสร้างด้านข้างโอเคแล้วด้านหลังโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าบ้างนะครับ ดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ตัวฝาด้านหน้า นะครับถ้าเป็นตัวCNG นะครับมันจะไม่มีฝาครอบนี้นะเพราะว่ามันจะมีตัวก๊าซนะครับตรงนี้เป็นสายก๊าซนะครับเชื่อมไปนะแล้วอีกหนึ่งจุดเด่นนะของ CNG เนี่ยเวลาเติมก๊าซเนี่ยมันเติมจาก ฝาถังน้ำมันนะกดกึกเติมเลยไม่ต้องมาเปิดฝาโปรงหน้าแบบนี้นะครับ นี่ครับน็อตซอกเดิมๆนะครับสวยๆเลย นะเบ้าโช้คนะรถมือ2ปีลึกสำคัญมากเบ้าโช้ค นะครับโครงสร้างหลักนะปั๊ม 3L 3R นะอยู่ครบๆนะครับอันนี้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลย นี่ตาปั๊มต่างๆอยู่ครบๆนะครับคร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 บ นะ นี่ครับเครื่องยนต์นะครับก็ 1,600 cc นะครับ แรงม้ามันอาจจะน้อยกว่าตัวที่ไม่ใช่ติดก๊าซนะฮะแต่ว่าเอาไปใช้ต่อคุ้มแน่นะครับรับส่งลูกนะครับไปทำงานน่ะโคตรคุ้มนะครับคันนี้ 200,000 กว่าบาทผ่อน 4,000 นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผ่อน 4,000 นะครับเพลงดังแอร์เย็นนะครับผ่อนแพงกว่ามอไซค์หน่อยเดียวนะครับนี่โครงสร้างเดิมๆนะครับมกอยู่ครบๆนะสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับที่บอกนะครับว่ามันเติมจากฝาถังน้ำมันเนี่ยมันสะดวกมากๆจริงๆนะ นี่ครับเดิมเติมตรงนี้นะดึงสลักฝาถังน้ำมันใช่ไหมครับ แล้วก็นะครับไปรับชม ทางฝั่งนี้ นี่นะครับปกติเนี่ยเติมก๊าซนะครับถ้าเราไปติดเองแล้วไม่เติมข้างหน้าครับอันนี้นี่สติ๊กเกอร์นะครับของก๊าซเนี่ยครับบอกหมดเลยเติม E เติมได้ถึง E20 เลยนะครับนี่ครับตรงนี้เติมก๊าซนะครับ กล้องโฟกัสตรงนี้เติมก๊าซตรงนี้เติมน้ำมันนะครับแยกกันอย่างชัดเจนนะครับสะดวกใช้งานง่ายๆนะครับใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อผม 065-951-3374 นะครับสรุปนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น eCNG ปี 13 ไมล์ 140,000 เดิมแท้โรงงานคันนี้ป้ายแดง 700,000 กว่าบาทวันนี้นะครับที่เพชรยนต์นะคันรถมือ2คุณภาพเกรด A แบบนี้ขายเพียงแค่ 239,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 กว่าบาทมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงทั่วประเทศสนใจคันนี้นะครับโทร 0659513374 นะครับหรือแอดไลน์ ID PEK152 นะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ